ก็ เรียกว่าสิบ่ยาวแห้งปานนี้นะคะพุ่นนะคะ ออกรากยาวแห้งนะคะ แม่วินก็สิปลูกแล้วนะคะก็ฝนตกเนาะ อันละค่ะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆรอรับชมเบิ่งว่าสิ เจริญเติบโตได้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แดดนะคะแจ่มใสเหมือนเดิมค่ะทางบ้านแม่วินอากาศดีแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะอยู่ในสวนครัวเนาะ มาแกะเบิงโอ้ยออกยาวเลยค่ะตัวนี้ ยาวก็เพื่อน ออกหนอยาวแห้งค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้บวบหอมนะคะ ตัวนี้บวบเหลี่ยมนะคะนี่ บวบเหลี่ยมเป็นออกหนอยาวแห้งค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้บวบหอมนะคะ ตัวนี้บวบเหลี่ยมนะคะนี่ บวบเหลี่ยมเป็นวันติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกินแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนค่ะเพื่อนๆเตรียมดินไว้แล้วเนาะ โอ้ยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะขอปลูก บวบก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะ ตรงไปปลายแล้วเอามาแช่น้ำอุ่นแล้วก็เอามาห่อผ้าแบบนี้ละค่ะ ก็อบไว้เนาะ3 คืนค่ะเพื่อนๆคุณนะคะโอ้ยปลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ติดก่อนจะเอาปูนมาใส่จริงๆก็ล่องพื้นแล้วค่ะแต่มีนก็ สูตรบ้านๆเนาะปลูกออกดีทุกเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนาะเคล็ดลับการปลูกเพื่อนว่าหนีบก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่หนีบปลายเนาะค่ะคือบวบจังเสีย จะงอกปลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ติดก่อนจะเอาปูนมาใส่จริงๆก็ล่องพื้นแล้วค่ะแต่มีนก็ สูตรบ้านๆเนาะปลูกกัน <laughs> นี่ค่ะมีแฝงนี่มีบวบนี่อันนี้แฝงเนาะบ่เกิดเพราะว่าบ่ได้หนีบ เม็ดมันเม็ดเมล็ดหน่อยนะคะบ่ได้แดดนะคะแจ่มใสเหมือนเดิมค่ะทางบ้านแม่วินอากาศดีแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะอยู่ในสวนครัวเนาะ มาแกะเบิง ฝักนี่คือบ่ออกนะคะ แต่บวบเหลี่ยมกับหลากยาวแล้วค่ะเพื่อนๆบันไดกี้ มื้อนี้อากาศหนีบก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่หนีบปลายเนาะค่ะคือบวบจังเสีย จะงอกโอ้ยออกยาวเลยค่ะตัวนี้ ยาวก็เพื่อนบอลติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกินแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนปลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ติดก่อนจะเอาปูนมาใส่จริงๆก็ล่องพื้นแล้วค่ะแต่มีนก็ สูตรบ้านๆเนาะปลูกออกดีทุกเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนาะเคล็ดลับการปลูกเพิ่นว่าจะฝนตกเนาะ เอาละค่ะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆรอรับชมเบิ่งว่าสิ เจริญเติบโตได้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ออกดีทุกเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนาะเคล็ดลับการปลูกเพิ่นว่า ฝักนี่คือบ่ออกนะคะ แต่บวบเหลี่ยมกับหลากยาวแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้กี้ มื้อนี้อากาศหนีบก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่ หนีบปลายเนาะค่ะคือบวบจังซี่ จะงอนติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกิดแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนนะคะเพื่อนๆหนอยาวเลยค่ะนะคะมันก็สิเฮ็ดให้ อันนี้ นะคะบวบนะคะโอ้ยยาวแห้งเลยค่ะเพื่อนๆแม่วินปลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ติดก่อนจังเอาฝุ่นมาใส่จริงๆก็ล่องพื้นแล้วค่ะแต่แม่วินก็ สูตรบ้านๆเนาะปลูกก็ปลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ติดก่อนจังเอาฝุ่นมาใส่จริงๆก็ล่องพื้นแล้วค่ะแต่แม่วินก็ สูตรบ้านๆเนาะปลูกหมูเลยค่ะออกจาก เม็ดเมล็ดเลยนะคะนี่เมล็ดบางเมล็ดก็กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบางอันก็รากยาวจังซี่ละค่ะ ก็เบิ่งเพิ่นมาเฮาก็มาศึกษานำจังซี่แล้วนะคะ แม่วินก็ขุดดินไว้นะคะหน้าฝนก็ยกล่องขึ้นสูงๆ จักหน้อยนะคะ ก็สิเริ่มก่อนติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกิดแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนค่ะเพื่อนๆเตรียมดินไว้แล้วเนาะ โอ้ยหนีบก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่ หนีบปลายเนาะค่ะคือบวบจังซี่ จะงอกเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะขอปลูก บวบก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะ หนีบก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่ หนีบปลายเนาะค่ะคือบวบจังซี่ จะงอกยังบ่ออกนะคะไอ้นี่คือฝักนะคะ แม่วินก็จะปลูกเลยค่ะ อย่างยาวเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เฮ็ดแบบแม่วินเนาะคะตัดปลายเพิ่น นิดนี่เนี่ยค่ะตัดตรงปลายๆนี่เนาะนี่ สวัสดีจ้าทุกคนแม่วินสิมา ปลูกบวบแล้วนะคะหลังจากที่แม่มาวินแช่ไว้แล้วก็ <laughs> นี่ค่ะ มีแฟงนี่มีบวบนี่อันนี้แฟงเนาะบ่เกิด เพราะว่าบ่ได้หนีบ เม็ดมันเม็ดเมล็ดหน่อยนะคะบ่ได้วันติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกิดแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษหลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะ ปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนวันติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกิดแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษหลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะ ปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนยังไงบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็ออกคือกันค่ะนะคะ ออกรากออกนอคือกันนะคะ แต่ว่าอันนี้การตัดแล้วก็แช่อบไว้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆให้เร่งการงอกของรากเนาะประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอ้ยออกยาวเลยค่ะ ตัวนี้ยาวกว่าเพื่อนกว่าหมู่เลยค่ะ ออกจากเม็ดเมล็ดเลยนะคะ นี่เมล็ดบางเมล็ดก็กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บางอันก็รากยาวจังซี่ละค่ะ ออกดีทุกเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนาะเคล็ดลับการปลูกเพื่อนว่าก็ออกรากยาวมากแล้ว บางอันก็ยาวบางอันก็บ่ยาวเนาะคะที่จริงบ่ได้แต่ยาวปานนี้นะคะ แม่วินบ่ได้เบิ่งนะคะเมื่อวานนะคะเพื่อนๆหนอยาวเลยค่ะนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้อันนี้นะคะ บวบนะคะ โอ้ยยาวแห้งเลยค่ะเพื่อนๆแม่วินกับฝนตกเนาะอันละค่ะปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆรอรับชมเบิ่งว่าสิเจริญเติบโตได้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฝักนี่คือบ่ออกนะคะ แต่บวบเหลี่ยมกับหลากยาวแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้กี้มื้อนี้อากาศยังไงบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็ออกคือกันค่ะนะคะ ออกรากออกนอคือกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ออกรากยาวมากแล้ว บางอันก็ยาวบางอันก็บ่ยาวเนาะคะที่จริงบ่ได้แต่ยาวปานนี้นะคะ แม่วินบ่ได้เบิ่งนะคะเมื่อวานนี้ก็เลยแช่น้ำอุ่นเลย สรุปว่าบ่งอกนะคะ ไอ้ที่หนีบปลายเนาะคะคือบวบจังซี่จะงอนติดแล้วจังสิ <laughs> ติดแล้วเกิดแล้วจังสิเอามาบำรุงนะคะกับพิษหลักสูตรอยู่แล้วค่ะกะบ่เป็นหยังนะคะ ปลูกได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆขอให้เพิ่นเกิดก่อนนะคะเพื่อนๆหนอยาวเลยค่ะนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้อันนี้นะคะ บวบนะคะ โอ้ยยาวแห้งเลยค่ะเพื่อนๆแม่วินห่อไว้เนาะค่ะห่อไว้ประมาณ3คืนแล้วเนาะแม่ว่าวินมาแกะเบิงแล้วก็เพิ่นก็เริ่มงอกหนอขึ้นมาแล้วยังบ่ออกนะคะอันนี้คือฝักนะคะ แม่วินก็จะปลูกเลยค่ะ ฝักนี่คือบ่ออกนะคะ แต่บวบเหลี่ยมกับรากยาวแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้กี้ มื้อนี้อากาศเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะขอปลูก บวบก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะ แดดนะคะแจ่มใสเหมือนเดิมค่ะทางบ้านแม่วินอากาศดีแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะอยู่ในสวนครัวเนาะ มาแกะเบิงแดดนะคะแจ่มใสเหมือนเดิมค่ะทางบ้านแม่วินอากาศดีแจ่มใสเหมือนเดิมนะคะอยู่ในสวนครัวเนาะ มาแกะเบิง <laughs> นี่ค่ะมีแฟงนี่มีบวบนี่อันนี้แฟงเนาะบ่เกิดเพราะว่าบ่ได้หนีบ เม็ดมันเม็ดเมล็ดหน่อยนะคะบ่ได้ยังบ่ออกนะคะอันนี้คือฝักนะคะ แม่วินก็จะปลูกเลยค่ะ ยังบ่ออกนะคะอันนี้คือฝักนะคะ แม่วินก็จะปลูกเลยค่ะ มูเลยค่ะออกจาก เม็ดเมล็ดเลยนะคะนี่เมล็ดบางเมล็ดก็กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบางอันก็รากยาวจังซี่ละค่ะ ออกหนอยาวแห้งค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้บวบหอมนะคะ ตัวนี้บวบเหลี่ยมนะคะนี่ บวบเหลี่ยมเป็นการตัดแล้วก็แช่อบไว้ค่ะจะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเร่งการ งอกของรากเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนมูเลยค่ะออกจาก เม็ดเมล็ดเลยนะคะนี่เมล็ดบางเมล็ดก็กำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะบางอันก็รากยาวจังซี่ละค่ะ